ครับสวัสดีครับจากร้าน OKK Bike ครับ วันนี้เตรียมจัดส่งเอ่อ ชุดเกียร์ ultegra Di ทู Discbrake นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัว มาเริ่มที่ตัวปั๊ม Disc ตัวนี้เป็น Flat Mount ของ Shimano ultegra นะครับ เป็น ด้านเบรกหลังนะครับ จะเป็นรูเล็ก ตัวนี้รหัสก็ บี อาร์ อาร์ แปดศูนย์เจ็ดศูนย์ครับ แล้วก็ ส่วนหน้าเนี่ย ก็เป็น flat mount เหมือนกันครับ แต่ว่ามาพร้อมอะแดปเตอร์ ใช้ใบดิสเขาใช้ได้ หนึ่งร้อยหกสิบ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ จะมีอะแดปเตอร์สามารถกลับอะแดปเตอร์ได้ ซึ่งตัวนี้ใช้กับด้านหน้า รหัสเช่นเดียวกันเป็น แปดศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ สายมาก็ด้านหน้าจะสั้น ด้านหลังจะยาวนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนมือเกียร์เนี่ยเขาก็ ล็อกน้ำมันมาให้เลยในชุด แล้วก็มีหัวหยุดของ ตัวน้ำมัน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวตีนผีขากลางนะครับ รหัสก็คือ จี เอส ถึงวันก่อนที่เรารีวิวไป เอ็น เอส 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 ก็จะสั้นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น จี เอ็กซ์ นี่ฮะภาพ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวสับจานนะครับ เดี๋ยวเรามาบอกวิธีวันนี้มาบอกวิธีการติดตั้งดีกว่า เห็นมีลูกค้าซื้อไปบางทีติดตั้งไม่เป็น ก็ยึดกับหู ของเฟรม ตรงนี้ก็คือใช้ตัวยึดสับจานนะครับ แล้วก็จะเห็นรูสกรูเนี่ยฮะ ตรงกึ่งกลางเนี่ย นะฮะ ก็จะเป็นตัวสกรูปรับความ สูงของตัวสับจานด้านหน้า เพื่อให้ขึ้นดีดไปที่จานหน้าใหญ่ คือเป็นการกำหนด ลิมิตของตัวสับจานหน้านะครับ เราก็จะเห็นรูข้างในตรงนี้เล็กๆ เห็นไหมฮะ ดูข้างในตรงนี้ ตรงกึ่งกลางนี้ ตรงเนี้ย จะเป็นตัวน็อตดันยันนะฮะ ตัวนี้ จะยันเข้าไปที่เฟรม เพื่อจะให้ สับจานเนี่ยแข็งแรงไม่กระเพื่อมนะครับ ก็ใช้ยันแบบนี้ นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการติดตั้งของสับจาน แล้วส่วนตีนผีก็จะมี B tension เหมือนกันก็มี low กับ high ตัวนี้ก็ตัวบนเนี่ย high ก็คือเฟืองเล็ก low เฟืองใหญ่นะครับ เป็นการปรับ แล้วตัวนี้ก็เป็นปรับ B tension ตัวสกรูตัวเนี้ย ปรับดีดเข้ากับตัวยึดเฟรมนะครับ ซึ่งสับจานรุ่นใหม่เนี่ยจะมีตำแหน่งล็อกสองตัวนะครับ นี่ฮะ มีตัวนี้กับตัวนี้ เวลาติดตั้งที่เฟรมมันจะยึดที่ drop out นะครับ ก็จะไว้ค้ำยันกับตัวเฟรมประมาณนี้ นะครับ แล้วส่วน junction ตัวนี้ก็จะเป็น junction B แบตเตอรี่ junction A นะครับ ตัวนี้ให้มาเป็นแบบสามรู ก็สามารถไปติดตั้ง ตอนนี้แบตเตอรี่เป็นรุ่นใหม่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็จะเป็น synchronize แล้ว คือถ้า ลูกค้าเขาลูกค้าเอ่อ ต้องการ ระบบเป็น synchronize semi synchronize และก็ synchronize เนี่ย หรือระบบธรรมดาก็สามารถที่จะปรับจูนโดยการกด double click ที่ Junction A นะครับ ก็จะสามารถ ใช้ระบบตามที่เขา บอกไว้ได้ก็คือบางคนก็ชอบกึ่งกึ่ง auto หรือ semi auto อะไรเงี้ยกึ่งกึ่งประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็เห็นไหมก็จะเป็นมือเกียร์ เดี๋ยวเราเรามาแกะซองดูนะครับ ตัวนี้ครับ ก็จะเป็นสับจานทรงเนี่ยจะเหมือนตัวเขาแก้แก้ไขให้มีน้ำหนักที่เล็กลง หัวเล็กลง แล้วก็มีน้ำหนักเหมือนตัว ดี ไอ ทู ทั่วไปแต่ว่าเป็นระบบน้ำมันคือซึ่งเขาใส่ใส่ปั๊มไป แต่ผมกลับชอบตัว มือตัวรุ่นเก่า ซึ่งมัน มันจะใหญ่ๆหน่อยนะสำหรับดิสเบรกแต่ว่าโดยหลักแล้วตัวนี้ก็จะใช้งานเหมือนกับตัว ริมเบรกซึ่งเป็นหัวเล็กๆแบบนี้เลย แต่ว่าเป็นไฮดรอลิก รหัส แปดศูนย์หกศูนย์ ครับ ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ ติดตามแล้วก็อุปถัมภ์ร้าน ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ จากร้าน OKK Bike นะครับ